ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ไปส่งลูกกลับมาเบลก็แวะไปเอาค่ะน้อยหน่านะทุกคนพี่เตยสั่งน้อยหน่าไว้ให้เนาะเบลก็เลยไปเอาค่ะ วันนี้ก็จะมาจัดส่งน้อยหน่าให้กับทุกคนนะคะ ใครสนใจน้อยหน่าโลละเจ็ดสิบบาทเด้อจ้าค่ะส่งต่างหากเด้อใครสนใจก็ทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็แวะไปซื้อของพวกอ่าเขาเรียกอะไรสบู่แชมพูอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันหมดเนาะแล้วก็เลยแวะเข้าโลตัสซื้อไข่ซื้อไก่ซื้อหลายอย่างมาเตรียมกับข้าวไว้ให้ลูกๆนะคะทุกคนบ้านเบลตอนนี้ก็คือรกมากแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยอันดื้นอันใดก่อนกะขอกินซะก่อนละทุกคนน้ำตาลตกคอยจะเป็นลม <laughs> ขอกินน้อยนาก่อนคือน้อยหนาซื้อมาน่ะเบลอะเอาแข็งๆให้นะทุกคนแบบมันแข็งๆเวลาไปถึงทุกคนอะมันก็จะสุกพอดีไงเบลยังไม่รู้นะว่าที่เบลส่งไปอ่ะมันเสียหายไหมถ้ามันเสียหายอย่างใดหรืออะไรยังไงก็ทักกลับมาหาเบลได้นะคะเบลรับผิดชอบให้หมดเลยวันนี้ป้าก็เอาอ่าม่อนไข่มาให้ด้วยนะทุกคนอ่าลูกท้อนั่นแหละใครสนใจอ่าม่อนไข่หรือลูกท้อก็ทักมาได้นะคะมีอยู่หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเลยป้าไปเก็บมาสดๆเลยนะทุกคนใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลได้นะคะช่วงบ่ายของเมื่อวานเบลก็แพ็คของนะทุกคนก็เพื่อเป็นไม่เป็นการเสียเวลาแต่อย่างใดเราก็ไลฟ์สดไปด้วยแพ็คของไปด้วยนะคะทุกคนพอไลฟ์สดเสร็จแล้วไปส่งของที่ไปรษณีย์เสร็จเบลก็แวะไปรับน้องอนาที่โรงเรียนเนาะไปรับน้องอนามาแล้วเบลก็พาลูกขับรถมาที่อำเภอนาวังนะทุกคนก็ค่อยๆขับมาแหละขับรถซาเล้งเรานี่แหละขับมาเรื่อยๆแล้วก็มารอรับอยู่ที่หน้าโรงเรียนนาวังเนาะมารับมะขามกวนคุณแม่ทำให้ใหม่ๆเลยทุกคนแกเพิ่งกวนมะขามไปตอนบ่ายสองเนาะเสร็จก็ประมาณอ่า สามสี่โมงนี่แหละเบลก็มารอรับทุกคนบ้านคุณแม่ที่ขายมะขามกวนนะทุกคนบ้านแกอยู่ไกลจากอ่าทางบ้านเบลน้อยหนึ่งเนาะเบลก็เลยว่าเอาคนละครึ่งทางแล้วกันนะแม่นะเพราะว่าเบลก็ขับรถมาถึงตรงนี้อ่ะมันก็ใช้ระยะเวลาก็เกือบยี่สิบเจ็ดกิโลได้นะทุกคนที่เบลมาจากบ้านมาถึงที่รับมะขามเนาะแม่แกก็เลยบอกว่าเอางั้นคนละครึ่งทางก็มารอรับที่หน้าโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์นะคะเราก็มารับของเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาบ้านนะทุกคนวันนี้เราจะทำงานบ้านกันหน่อยเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเสื้อผ้าไม่มีจะใส่แล้ว <laughs> โอ้ยน่าสงสารมากทุกคนซักผ้าตะกร้าอย่างใหญ่เลยท่ออ่าข้างหลังอ่ะมันไม่ระบายใช่ไหมห้องน้ำเบลรู้สึกว่ามันทำไมระบายช้าจังเลยน้ำก็อยู่ตรงนั้นแบบน้ำก็อยู่ในห้องน้ำนะเยอะมากเบลก็เลยเอา จอบน่ะไปดูว่าข้างหลังมันมีอะไรเออมันก็มีจริงๆพลาสติกเข้าไปติดอยู่ข้างในท่อพอเราดึงพลาสติกออกน้ำก็ระบายอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนซักพงซักผ้าไว้เรียบร้อยเบลก็มาจุดฟืนจุดไฟนะคะวันนี้แก๊สเบิร์ดค่ะทุกคนค่ะแก๊สเบิร์ดก็เลยได้ดังเตาถ่านดีนะที่มีเราเรามีเตาถ่านวันนี้จะทำกับข้าวให้ลูกทุกคนเพราะว่าตะวันตกดินแล้วก็ต้องหุงข้าวหุงปลาหาข้าวหาปลาให้ลูกนะคะลูกก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เล่นตามอัธยาศัยอยู่ในบ้านเบลก็มาทำกับข้าววันนี้ว่าจะผัดเห็ดใส่ไก่ใส่ผักเล็กๆน้อยๆกินกับข้าวเนาะหุงข้าวเนี่ยก็จะหุงไม่เยอะหุงแค่นิดเดียวเอาเฉพาะให้ลูกอย่างเดียวเนาะเขาก็กินไม่เยอะหรอกกินคนละช้อนสองช้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่อดินก็เออหน่อยทัพพีหนึ่งทัพพีครึ่งแต่น้องอนาก็ประมาณสองช้อนนี่สองช้อนกินข้าวนะก็กินไม่หมดแล้วแต่ก็กินไปเรื่อยๆนะทุกคนกินจนก็สินอนละไปก่อนที่จะนอนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรแม่หนูหิวข้าวแม่หนูหิวน้ำอืม เป็นอย่างนี้ตลอดบ้านตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำความสะอาดเลยทุกคนห้องครัวเบลก็ไม่แพ้กันรกรุงรังมากจับได้วางวางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเฮ็ดเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเออสุดท้ายก็คือรกค่ะเลี้ยวไปทางใดก็โอ้ยข่อยมาเมียแท้เนาะแต่ว่าก็ทำทุกคนก็ปัดกวาดเช็ดถูเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้ทำแบบจริงจังเนาะวันไหนว่างๆจริงๆก็จะทำแบบจริงจังช่วงนี้ก็มีงานส่งของมาแบบอย่างล้นหลามเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกคนมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจสินค้าของร้านสาวเบลเนาะร้านเบลนะเวลาเอาอะไรมาเบลสแกนแล้วนะทุกคนว่ามันเลิศมันดีก็คือมันปังปุรุเยอย่างเงี้ยกินเข้าไปแล้วแบบโอ้โหปุรุเยมาก <laughs> มันก็เลยอร่อยมากทุกคนก็เป็นของดีจากจังหวัดเลยที่เบลสแกนแล้วว่าเลิศเบลก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนทุกคนก็สั่งซื้อกันไป feedback เสียงตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีนะหลายๆคนก็บอกว่าอร่อยมากก็กลับมาซื้อกันซ้ำคนละบางคนซื้อไปแค่กระปุกเดียวก็ไปชิมเนาะกลับมาสั่งห้ากระปุกหกกระปุกอะไรอย่างนี้สามกระปุกคือกลับมาสั่งซื้อกันเยอะมากคือเบลก็ทำให้แบบสั่งแม่ทำอ่ะทุกคนเบลก็นับสต็อกเองแล้วก็เขียนที่อยู่เองจัดส่งเองรับออเดอร์เองทุกอย่างแล้วเบลก็จะรู้ปริมาณว่าเออเราเราไม่สั่งมาเผื่อไว้แบบสต็อกไว้เยอะๆไงทุกคนเราคือทำใหม่ๆเลยคือเบลไปเอาเมื่อตอนบ่ายสี่โมงน่ะนั่นแหละแกทำเสร็จใหม่ๆออกจากเตาเลยนะทุกคนแล้วก็มาให้เบลแล้วเบลก็ส่งต่อไปให้ทุกคนใช่ไหมคือเบลนับสต็อกแล้วว่าเบลจะเอาปริมาณประมาณนี้แล้วก็ล็อตใหม่ก็คือนับใหม่นับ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 อีกก็โทรไปสั่งแม่ว่าเอาเท่านี้เท่านี้เท่านี้แม่ก็จะทำให้แบบใหม่ๆเลยทุกคนก็จะทำแบบเป็นล็อตเป็นล็อตไม่มีสารกันเสียแน่นอนแล้วก็เป็นอ่าออร์แกนิกอ่ะทุกคนมะพร้าวเอยก็มาจากสวนมะขามเอยอะไรอย่างนี้ทุกคน กินแล้วปลอดภัยแน่นอนอร่อยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครยังไม่ได้ลองทักเข้ามากันเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราได้เห็ดมาจากโลตัสนะคะ เป็นเห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่ๆ แล้วก็เห็ด อ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้ทุกคนเห็ดญี่ปุ่นเนาะ แล้วเบลก็ได้ผักที่เขาเอาไปต้มชาบูมาด้วย แต่ว่าเบลก็จะแบ่งทำนะทุกคน ถ้าซื้อผักอ่าแยกกันต่างหาก เบลกลัวว่าเบลจะกินไม่หมด เบลก็เลยเอาเท่านี้ทุกคนเอามาผัดใส่ไก่แบบนี้ วันนี้ใช้เตาถ่านผัด โอ้ยดีมากหอมมากเลยนะทุกคน ภาพเนี้ยทุกคนเคยเห็นไหมแถวบ้านนอกบ้านเบลเนี่ยเมื่อสมัยก่อนไม่มีแก๊สก็จะอย่างนี้เลยนะ ต้องดังฟืนดังไฟนะคะ มือดำจับถ่านนี่แบบโอ้ยเล็บดงเล็บดำเนี่ยเราก็ไม่ได้หวั่นหรอกเพราะว่าเราเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กเนาะทุกคนเบลชอบหยิบเลยบ่ต้องมาใส่ถุงหมอกถุงมือลุยเลย เป็นคนจังสี่เลยจ้ามุมเนี้ยเบลเก็บไว้ตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้มาเก็บเลย ทุกคนไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน เดินถือเข้าไปในบ้านแล้วนะ รู้สึกว่าตู้มันก็เต็มเนาะแล้วเราจะเอาไปวางไว้ข้างบนตู้โอ้ยทัศนียภาพในห้องมันก็ไม่ค่อยสวยเบลก็เลยเอามาไว้ข้างบนนี้แล้วกัน แต่อีกในถุงหนึ่งอ่ะมันเป็นผ้าห่ม รู้สึกว่าฝนมันตกใส่แล้วมันก็เลยเปียก เพราะว่าน้าแกบอกว่าจะมาเอาใช่ไหมล่ะเบลก็เลยเก็บไว้ให้ แล้วคราวนี้วันนั้นพายุมันเข้าเนาะเบลก็นึกว่าแกจะมาเอาเลย เบลไม่ได้เอาไปเก็บอ่าไว้ในบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเบลจะเอาออกไปตากให้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ในตู้เหมือนเดิมเนาะ ไม่รู้ว่าแกจะมาตอนไหนแล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้ก่อนมาถึงก็ไปเปิดเอาโลดจ้ะอยู่ในตู้นั่นแหละเนาะ เก็บมุมนี้เก็บมุมนั้นเก็บไปทุกมุมสะไว้ทุกหม่องค่ะเบลค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บมุมไหนก่อนทุกคน น้ำท่วมมาก็เอาผ้ามาวางซับน้ำนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแอ่ง มันไม่รู้ทำไมนะทุกคนมันเป็นแอ่งเนาะ แล้วมันก็อ่าน้ำมันก็จะนอง ไอ้ตัวในในห้องที่ว่าเบลไถดินไปอ่ะ ในห้องที่เบลนอนเวลาฝนตกมาแรงๆอ่ะน้ำมันไม่เข้ามานะทุกคน น้ำมันจะไหลลงมาจากหลังคา เพราะว่าเรายังไม่ได้แก้ไขหลังคา เราเอาอ่าเขาเรียกอะไรอ่าผ้าเทปที่ว่ามันเป็นอ่าสีเงินเงินเอามาติดใช่ไหม น้ำมันทะลุลงมาจากใส่กาว มันก็หลุดลงมา เราต้องขึ้นไปข้างบนหลังคา แล้วก็เอาไปติดด้านบนมันถึงจะน้ำไม่ไหล แต่ถ้าเราเอาไปติดแล้วมันก็ดีนะทุกคน น้ำมันไม่เข้ามาเลย ขนาดเบลติดไว้ แต่ว่าน้ำมันซึมเข้ามาในกาวมันก็เลยหลุดลงมา พอวันแรกวันสองเบลติดไว้มันโอเค น้ำมันไม่ซึมเยอะนะ แต่พอมันไม่มีกาวไม่มีอะไรอ่ะ มันน้ำมันก็รั่วลงมา จะมีแค่จุดเดียวที่ว่าเบลยังแก้ไขไม่ได้ก็คือ ตรงนี้แหละ ตรงบนหลังคานี่แหละ ไอ้ตัวในห้องเบลอะที่ทุกคนบอกว่าเบลไม่น่าเกลี่ยดินเลย เอาแบบปูนมาก่อก็ได้อะไรเงี้ย มันไม่ได้ทำง่ายๆนะทุกคนพื้นน้ำมันซึมเข้าลงในพื้นก็เนี่ย เราทำคลองอะไรก็จริง แต่ว่าถ้าเบลเกลี่ยดินอ่ะที่เบลเกลี่ยไว้เบลก็อยากทำแปลงผักด้วยอยากจัดสวนด้วยเบลก็เลยเกลี่ยเลย แต่ว่าเบลเองยังไม่ได้มีเวลาทำที่ว่าทำอ่าเขาเรียกอะไรเกลี่ยดินให้มันเท่ากัน เอาหินคุกมาลงอะไรเงี้ยเบลยังไม่ได้มีเวลาทำเดี๋ยวใจเย็นๆกันก่อนแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆแหละทุกคนอันไหนวันไหนว่างก็ทำถ้าว่ามีงานเบลก็ทำงานก่อนมุมรองเท้านี่ก็คือรกมากเลยนะทุกคนเบลก็เก็บไปแล้วนะน้องอนาก็แบบโอ้โหแบบว่าจัดเต็ม costume บางวันนี่สิบคู่กับบวันจ้ามือละสิบคู่ยี่สิบคู่ใส่รองเท้าเนาะขนออกมาที่เราถ้าเราเก็บสวยๆงามๆเนี่ยก็จะขนรองเท้าออกมาใส่ เท้านี่เป็นตะขาบแล้วมั้งไม่ได้มีลูกสองขาทุกคนมีลูกเป็นตะขาบนี่ก็คือรองเท้าเยอะจัด costume จัดเต็มทุกวันนะ
นึกภาพไปนะว่าน้องอดินกับอนาโตไปเนี่ยอนาก็คงจะแบบแต่งตัวทากงทาแก้มแต่งตัวแบบอะไรอย่างงี้เยอะเนาะเวลาไปตลาดคงจะแบบกิฟเกิบลิปสตงสติกนี่ก็คงจะทากับแม่ก็แบบจัดเต็มอะเนาะ แต่ว่าพี่อดินเขาก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอกนะทุกคนแต่งตัวเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็คือใส่ชุดนักเรียนยูนิฟอร์มธรรมดาไม่ค่อยแบบแบบว่าโอ้แบบแต่งตัวหนูจะใส่ชุดหล่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแต่น้องอนาเนี่ยเขาจะเยอะหน่อยทุกคนจะเยอะพี่อดินเนี่ยเดี๋ยวนี้น่ะแบบยังอยากได้ลาบูบูอะไรสักอย่างเลยเนี่ยทุกคนเอ็งไหนลาบูบูนี่แม่งบ่ฮู้จักนะลาบูบูมันตัวละไปดูในเอ่อ Google น่ะป้าด ตัวละบอกแพง <laughs> เบลก็เลยเราก็ยาและลูกยาแล้วลูกไม่ไหวไม่ไหวนะคะเราไม่ได้แบบขนาดนั้นเนาะเบลก็เลยบอกอดินว่ามันกินไม่ได้ไม่ต้องซื้อหรอกอุ้ยซื้อไปก็เดี๋ยวแค่เล่นเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากมายถ้าอันไหนที่มันกินได้นะเออโอเคซื้อให้ถ้ากินได้นะซื้อให้แต่ว่าถ้าเป็นแบบของลงของเล่นเศร้าหยุดอย่าพอซื้อดินสมุดดินสอดีกว่าเนาะถ้าจะเป็นของเล่นนะโอ้พักก่อนค่ะจัดการกับคงกับข้าวให้ลูกเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็ไปซักผ้านะคะซักผ้าอยู่ตั้งนานนี่แหละตะกร้าหนึ่งที่เบลซักอะทุกคนอบซักอบซักล้างเออเอาจัดเต็มแล้วก็เอามาตากทุกคนคือไม่มีเวลาทำเลยตอนกลางวันก็เลยได้มาทำตอนกลางคืนเดี๋ยวก็เอาไปตากอ่าตากแดดพึ่งแดดพรุ่งนี้นะทุกคนบ่เหม็นดอกแซวเองบ่มีผู้ใดมาดมแน่นอน <laughs> สีน้ำหอมเอาจ้ะ <laughs> มันไม่เหม็นทุกคนเพราะว่าเบลใช้น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบหอมมากย่างกายนี่ผู้ชายเดียวหลังพุ่นแหล้วเนาะบอกเลยว่าไม่ใช่กลิ่นหอมนะกลิ่นเหม็น <laughs> ตอนแรกก็กะว่าจะถูบ้านถูอะไรด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันบ่ทันว่ะมันไม่ทันจริงๆมันก็เวลาก็ประมาณสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วเนาะที่เบลซักผ้าแต่กว่าจะเสร็จนะทุกคนถ้าไม่ซักตอนกลางคืนนะโอ้ยยามมื้อเว้นบ่ได้เห็นหยังแน่นอนเพราะว่าชุดชั้นนงชั้นในก็คือเบิดบ่มีใจแล้วจากที่บ่ได้ใช้ได้ไปข้างนอกนะบ่ไหว <laughs> เราก็ต้องซักบ้างอะไรบ้างนะคะเด็กๆก็คือจะสามทุ่มแล้วค่ะไปนอนได้แล้วยังหยอกกันไม่หยุดค่ะแย่กันไปแย่กันมาพี่อดินก็แย่น้องน้องก็ตีพี่เออเอาทะเลาะกันทีนี้ทุกคนเบลก็เลยแบบไปนอนได้แล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะให้นอนเองทุกทีเบลจะมากล่อมลูกนอนนะวันนี้ก็คือโมโหมากเออนอนเองเลยค่ะนิ่งกันดีไลฟ์กล่อมกันนอนเลย เบลก็ยังไม่ได้อาบน้ำแต่อย่างใดนะทุกคนพอบอกลูกว่าไปนอนได้แล้วก็คือเราก็มาปิดฟงปิดไฟแล้วเบลก็จะไปล็อกหน้าบ้าน เก็บลงเก็บรถล็อกรถให้ดีเรียบร้อยนะคะ ก็คือนี่คือชีวิตประจำวันของเบลเลยทุกคนตอนกลางคืนนี่ก็คือเอาลูกเข้าห้องใช่ไหมแล้วเราก็ไปล็อกหน้าบ้านให้เรียบร้อยขับมาอีกทีอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเด็กๆก็คือหลับไปแล้วแม่งไก่ตัวนี้หันใจออกบ่นอนหน้านอนทับ <laughs> นอนกอดไก่จนหลับทุกที ทุกทีจะกอดแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนแม่บอยู่กอดไก่ไปแล้วจ้ะเต็งไก่พร้อมรับเลยบาดนี้ไก่หายใจก็บ่ออก <laughs> ไก่ป้า เอฟ ซี ส่งมาให้ <laughs> บ่แม่นหันใจบ่ออกแล้ววุไก่ตัวนั้น เบลอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยก็มาทำงานของเรากันต่อทุกคนเบลก็จะมาจดออเดอร์นั่นเองค่ะ นับสต็อกแล้วก็เป็นแอดมินตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็สัญญากับทุกคนไว้ว่าจะไลฟ์สดด้วยตอนกลางคืนอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะก็ไลฟ์ถึงประมาณ ถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนจะตีหนึ่งนะทุกคนเบลก็ไปนอนแล้วก็พาทุกคน say goodnight ไปนอน พอวางไลฟ์สดเสร็จใช่ไหมเบลได้ยินเสียงก็ก็แก๊กแก๊กตกใจมากทุกคน หันไปที่อีปู่โอ้ยแต่มันเฮ็ดให้กูหัวใจสิวายตายเนาะไปเลย เอาไม้กวาดไปข้างนอกเลยยังจะกลับมาไปเดี๋ยวนี้ค่ะอย่ามาหาให้ดิฉันตกใจอยู่นี่สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ